ในลำดับต่อนนี้ไป ก็เป็นเวลาปฏิบัติธรรม ในสมาธิภาวนา ก่อนอื่น ก็จงตั้งใจสดับตรับฟังพระธรรม คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อแนะแนวทาง ให้เกิดสติปัญญา ความรู้ความเห็น เพื่อน้อมนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ซึ่งจะทำให้ จิตของตนสงบได้ วันก่อนได้พูดเปรียบเทียบนิวรณ์เหมือนโลก ธรรมะ ที่นำมาปฏิบัติอบรมจิต ในกรรมฐาน40เป็นเหมือนยา เมื่อเรามีโรคอารมณ์กิเลสอันใด ที่เกิดขึ้น ก็ต้องใช้ยาคือธรรมะ ให้ถูกกับโรคนั้น กิเลสจึงจะ ลดน้อยเบาบางหายไปได้ ถ้าธรรมะที่ใช้ถึงจะเป็นคำสอนที่ดี แต่ไม่ถูกกับโลกหรือเรียกว่าไม่ถูกกับจริต ก็จะไม่เป็นผล ในบางสิ่งบางอย่าง ก็กลับเป็นการซ้ำร้ายขึ้นเช่น มีความง่วงเหงาหาวนอนเสื่องซึมซึ่งเรียกว่าถีนมิทะอยู่แล้วไปกำหนดสติเพ่งจิตไว้ในอารมณ์อันเดียวแล้วภาวนา ก็ยิ่งเพิ่มเติมถีนมิทะ ให้มากขึ้น จนลืมตัวหลับไป นี่หมายความว่าใช้ยาไม่ถูกกับโรค ก็ทำให้อาการของโรค รุนแรงยิ่งขึ้นจนทำให้เราขาดสติ เพราะที่แท้จริง ถีนมิทะนั้น ไม่ใช่แก้โดยการเพ่งหรือกำหนดจิตไว้ในอารมณ์อันเดียว ต้องแก้ด้วยธรรมะ หรือการปฏิบัติในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นเพื่อให้จิตเกิดความแช่มชื่น ให้สภาพของจิต พ้นจากความ หน่วงเหนี่ยวของถีนมิทะ จิตที่จะพ้นจากภาวะแห่งความหน่วงเหนี่ยวของถีนมิทะได้ ต้องจิตที่ประกอบด้วยปิติ คือความอิ่มใจ เมื่อนึกอะไรก็ตามที่เป็นส่วนดี จะเป็นนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นพระไตรก็ดี นึกถึงศีลก็ดี นึกถึง สิ่งที่เราเคยช่วยเหลือบุคคลก็ดี นึกถึงทานที่บริจาคแล้วก็ดี นึกถึงจุดนั้นแล้วเราเกิดปิติเกิดความอิ่มใจดีใจในความดีของเราที่ได้ทำไว้แล้ว จึงจะแก้ถีนมิทะได้ แต่ถีนมิทะที่ว่ามานี้ยังแก้ด้วยอาการทางกาย เช่นล้างหน้า หรือยอนหู หรือออกไปเดินที่ว่างๆดูดวงดาวดวงเดือนที่โปร่งๆพร้อมทำจิตให้โปร่งสว่างเหมือนดังท้องฟ้า หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องหาวิธีการบริหารทางกาย บิดกายบ้างและอื่นๆบ้าง ตามวิธีของกายภาพบำบัด ซึ่งจะทำให้เกิดการออกแรง และจิตตื่นเต้น ก็จะสามารถระงับง่วงนั้นได้ ถ้าแก้แล้วต่างๆ ทั้งทางกายทั้งทางจิต ทั้งทางนามธรรมดังได้กล่าวมาแล้วไม่หาย ก็หมายความว่า อาการของถีนมิทะนั้นหนัก ที่หนักนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูว่า ก่อนหน้าที่เราจะนั่งสมาธินี้ เรามีเวลาพักกี่ชั่วโมงหรือกี่เวลา มากน้อยประการใดถ้าเห็นว่า เวลาพักนั้นมีมามากแล้วแต่มานั่งแล้วก็ยังง่วง นั่นหมายความว่าเป็นกิเลสชัดๆคือถีนมิทะชัดๆต้องพยายามต่อสู้อดทนคือไม่ยอมพัก หาวิธีการแก้เรื่อยไป แต่ถ้าพิจารณาแล้วพบว่า เราอดหลับอดนอนมาเป็นเวลานานแล้วยังไม่ได้พักเลย มานั่งจึงเกิดความง่วงถ้ารู้อย่างนี้ก็พักผ่อนได้ เพราะเป็นการฝืนสังขารแล้ว เหล่านี้เป็นต้นต้องใช้ ปัญญาสามัญเข้าช่วยประกอบ ผู้ที่บำเพ็ญสมาธิกรรมฐาน สมาธิเกิดขึ้นเร็วก็มี เกิดขึ้นปานกลางก็มีเกิดขึ้นช้าก็มี ขึ้นอยู่กับสติปัญญาความเพียรและบุญ หรืออุปนิสัย คือบุญที่ ได้ทำไว้แต่ในปางก่อน ถ้ามีทั้งปัญญาด้วยความเพียรด้วยมีบุญด้วย สมาธิจิตก็เกิดขึ้นเร็ว ถ้าบุญน้อยจะมีความเพียรดี เอาใจใส่อยู่เสมอ สมาธิก็จะเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติที่เรียกว่าต้องอาศัยความภาคเพียรมากๆ บุคคลบางคน ปฏิบัติไม่นานแล้วง่ายๆสมาธิก็เกิดขึ้น บุคคลบางคนปฏิบัติยาก และก็รู้ยาก ต่างๆนานากันบางคนปฏิบัติง่ายรู้ช้า บางคนปฏิบัติง่ายรู้เร็ว บางคนปฏิบัติยากรู้เร็ว บางคนปฏิบัติยากรู้ช้า ซึ่งในปฏิปทาที่ว่า สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาปฏิบัติง่ายด้วยรู้เร็วด้วย สุขาปฏิปทาทันตาภิญญา ปฏิบัติง่ายจะรู้ช้าอันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ดี ไม่ต้องคำนึงถึงบุญบารมีในปางก่อน คือเวลานี้ที่เราได้บวชได้มีบุญแล้วที่ได้มาเป็นพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้มาปฏิบัติธรรมมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม หมายความว่าบุญส่งเรามาดีแล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ใช้ความภาคเพียร พยายาม และสิ่งที่ความละเอียดละออกับจิตนั้นควรใช้สติปัญญาของตนให้รอบคอบ ศึกษาธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ และเมื่อมีอะไรนอกเหนือจากสิ่งเหล่านั้นก็พึงใช้สติปัญญาให้สอดคล้อง กับพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พึงหาทางแก้ไขต่างๆคือแก้ไขนั้นก็ไม่มีอะไรมีนิวรณ์ห้านั่นแหละ ดังได้กล่าวมาแล้ว ตามหลักคือการมาฉันก็เจริญ นึกถึงกายคตาสติอสุภกรรมฐานเป็นต้น หลักที่สำคัญสำคัญก็มีอยู่อย่างนี้แต่ อาศัยความละเอียดละออแยบคาย ต้องอาศัยสติปัญญาของตนเอง หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องสนทนาปราศัย ในเวลาว่างกับภิกษุที่มีความมีสติปัญญาที่ดี ที่มีประสบการณ์มาอันจะเป็นบ่อเกิดให้เราเกิดความคล่องตัวขึ้นง่ายขึ้น มองเห็นชัดเจนขึ้น การภาวนา บางคนภาวนาพุทโธพุทโธมีสติดังกำหนดไว้ ไม่นานก็สงบ แต่บางคนภาวนาพุทโธพุทโธ อยู่นานๆบางทีบางคนเป็นสิบสิบปีก็มีไม่สงบ ก็เพราะเกี่ยวกับการแก้ไข ยังไม่ถูกต้อง คือยังไม่สามารถจะขจัด นิวรณ์ต่างๆที่มาฝางกั้นจิตนั้นให้เบาบางลงไปได้ จิตจึงติด อยู่ที่ นิวรณ์นั้น เหมือนเรือติดตื้น รถยนต์ติดถนนขาด ย่อมไปไม่ได้ จิต ติดนิวรณ์ก็เช่นเดียวกัน ต้องพึงพยายามแก้ไข ความเป็นไปเหล่านั้น ดังตามหลักที่ได้กล่าวมาแล้ว หลักที่ได้กล่าวมาจึงต้องศึกษาให้มากๆ ศึกษาให้รู้จักเข้าใจตามหลักที่เขาสอนไว้แล้ว ยังต้องใช้ปัญญาของตนเองเพิ่มเติม ตามจริตของตนเพราะจริตของคนนั้นไม่เหมือนกัน ตำรับตำราพระไตรปิฎกนั้น เขียนแต่หลักที่สำคัญ ส่วนจริตของบุคคลมีนับประมาณไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้ แต่ต้องถือเอาหลักการนั้นไปเป็นอุบายสอนตนเอง เพราะฉะนั้น บุคคลบางคน ที่ได้ศึกษาเราเรียนแล้วปฏิบัติไม่ช้าก็รู้ บางคนแล้ว เรียนพร้อมกันกับคนที่รู้แต่ยังไม่สามารถจะรู้ได้ เพราะจริตอัธยาศัยและความแก้ไขยังไม่ตรงกับจุดที่เราติดนั่นเอง จึงต้องประกอบด้วยความภาคเพียรความพยายามเพิ่มเติมขึ้นด้วย เฉพาะอย่างยิ่ง นั่งกรรมฐานแล้วก็เกิดความปวดเมื่อย ความปวดเมื่อยเกิดขึ้นเราจะเลิกเสีย ความปวดเมื่อยก็จะลุกเล่า ลุกล้นเข้ามาให้เรา ปวดง่ายขึ้นเมื่อยง่ายขึ้นเบื่อหน่ายเร็วขึ้น ขึ้นทุกทีทุกที วันนี้ทำได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเมื่อย ถ้าพอเมื่อยแล้วลุกหนีเสีย วันต่อไปก็เหลือ45 นาที หนีเสีย วันต่อไปก็เหลือเพียง30 นาที สั้นเข้าสั้นเข้าคือคล้ายๆกับกิเลสมันมีชีวิตชีวา ไล่ลุกไล่ด้วยต้อนด้วย ให้เรามีความอ่อนแอและจิตท้อถอยลง จนไม่สามารถที่จะทำได้เรียกว่า ตกเป็นทาสของกิเลสหรือตกอยู่ในใต้อำนาจของกิเลสได้แก่นิวรณ์ เมื่อเราจะชนะนิวรณ์ได้เราต้องมีความเพียรคือขืน ง่วงก็หาวิธีแก้ขืน ให้จนฝ่าจะหายง่วง เมื่อนั่งไปสับประงกพอรู้สึกตัวก็นั่งใหม่พยายามตั้งใจใหม่ จนฝ่าจะหายสับประงกด้วยวิธีการอันหนึ่งอันใด หาอุบายคิดแก้ไข ก็ดีหรือคิดสู้ก็ดี จนฝ่าจะความง่วงเหงาหานอนนั้นจะหายไป ถ้ารู้จักแก้ไขอย่างนี้ ต่อไปต่อไปเวลาภาวนาไป กิเลสคือนิวรณ์เหล่านั้นก็จะไม่รุกเร้าเราไม่กล้าเข้ามาฝางทางจิตของเรา เพราะเข้ามาฝางทีไรก็แพ้ไปทุกที ส่วนมากคนทั่วไปถ้าไปทำอะไรกับใครที่ไหนแพ้เข้ามาก็ไม่อยากจะไป เพราะแพ้แล้วเสียเปรียบ ถ้าหากว่าชนะเข้าไปก็จะเห็นว่าเป็นของง่ายของหวาน ก็จะพยายามไปเอาชนะเขาอีก จิตก็คล้ายๆกันอาการแบบนั้น เพราะฉะนั้นต้องสร้างความชนะ ความชนะมีได้ต้องอาศัยความเพียร ความเพียรต้องประกอบด้วยสติปัญญา ความเพียรที่ประกอบด้วยสติปัญญาซึ่งเรียกว่าความเพียรชอบคือ สัมมาวายามะได้แก่เพียรชอบ ความเพียรอย่าประกอบด้วยโมหะ คือไม่ถูกทาง ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วไปปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พระศาสดาก็ทรงพบสิ่งเหล่านี้มาแล้วเช่น เสียเวลาในการบำเพ็ญทุกขกิริยา ความเพียรเหล่านั้นเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้นั่นเพราะความเพียรที่ไม่ถูกทาง เพราะฉะนั้นความเพียรจึงต้องประกอบด้วยสัมมาวายามะเพียรชอบคือเพียรด้วยมีสติปัญญาที่ถูกต้อง พร้อมทั้งได้รับการอบรมการศึกษา พระธรรมนั้นมาได้ดีพอสมควร เพื่อจะ เห็นช่องทางในการปฏิบัติให้ถูกต้อง สมาธิต้องทำมากๆต้องทำบ่อยๆต้องทำย้ำแล้วย้ำอีก ทำมากๆและทำบ่อยๆนั้นต้องมีสติเหมือนดังที่เคยแสดงมาแล้ว คราใดเกิดความท้อถอยง่วงเหงาหานอน พึงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้เกิดความอิ่มใจดังได้กล่าวมา ดังนั้นการเจริญสมาธิภาวนา จึงต้องมีทั้งความเพียรมีทั้งสติมีทั้งปัญญา มีทั้งได้รับการศึกษา ในข้อปฏิบัตินั้น ในข้อที่การศึกษาในอุบายแก้ไข ของนิวรณ์ต่างๆนั้นได้ฟ้างฝางมากเพียงใด ก็ย่อมมีประโยชน์ แก่เวลาที่จิตของเราติดหรือถูกฝังด้วยนิวรณ์ อะไรเกิดขึ้นก็สามารถแก้ไขได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยิ่ง บางครั้งเราอาจจะอยู่องค์เดียวหรือในบางครั้งที่กำลังนั่งภาวนาอยู่ อารมณ์อะไรมาขวางทางขึ้นถ้าเรารู้วิธีจักการแก้ ก็จะสามารถแก้ตกได้ ถ้าไม่รู้จักการแก้ อาจจะปล่อยเลยตามเลยก็จะเกิดความง่วงก็ดีหรืออื่นๆความฟุ้งซ่านก็ดี หรือทำแล้วเกิดความไม่สงบเกิดความหงุดหงิดก็ดี เหล่านี้ล้วนแต่แล้วแต่แก้ไม่ตกทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับผู้ปฏิบัติเบื้องต้น พึงพยายามสังเกตพึงพยายามชำระจิตใจของตน อันหนึ่ง ในวันใด ที่เรามานั่งแล้วจิตสงบง่าย พึงพิจารณาและจำไว้ว่าเรานึกคิดอย่างไรหาอุบายอย่างไรวันนั้นจึงสงบง่าย และวันนั้นก่อนที่เราจะมานั่ง เรามีอารมณ์อะไรมากน้อยประการใดนึกคิดอะไร ถ้าวันนั้นที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรใจของเราโปร่งๆไม่ค่อยมีอะไรมานึกคิดไม่ค่อยมีอะไรค่อยพบเห็น มาทำสมาธิและสงบง่ายก็ต้องจำวิธีการนั้นไว้ เพื่อหาเวลาโปร่งๆว่างๆให้ผ่องใส ไว้เป็นพื้นฐาน อันหนึ่ง นั่งสมาธิแล้วทุกครั้งสงบก็ตามไม่สงบก็ตาม เมื่อเวลาจะเลิกจากสมาธิ พึงตั้งใจไว้อย่างนี้ คือหนึ่ง ดูจิตของตนว่าขณะนั้นสงบหรือไม่สงบ สงบอิ่มแล้วหรือยังหรือยังไม่อิ่ม หรือไม่สงบ สองเมื่อรู้วาระจิตของตนแล้วก็ค่อยๆผ่อนจิตถ้าสงบ ให้เป็นจิตธรรมดาจิตก็จะค่อยๆคิดเรื่องราวต่างๆและมีสติดูไว้อย่างเสมอ เหมือนอย่างเราขับรถถอยหลัง ก็ต้องมีไฟหลัง หรือมีกระจกหน้าคอยดูข้างหลังว่ามีอะไรขวางบ้าง เพื่อจะให้จิตนั้นเกิดจำทาง ถ้าหากว่าพอถึงเวลาเลิกก็ลุกขึ้นเลยหรือเลิกทีเดียวปล่อยจิตว่างไปเลย วันหลังมาก็จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กันอยู่เรื่อยจำของเก่าไม่ได้ จะเสียเวลาในการต่อธรรมของจิต พยายามฝึกไว้อย่างนี้เวลาเลิก ค่อยๆถ้าหากหลับตาอยู่ก็ค่อยมีสติดูจิตและค่อยๆลืมตา และค่อยๆกำหนดรู้ตามของจิต อย่าปล่อยให้ลืมหรือเลิกเลยทีเดียว เพราะจะเป็นเหตุให้เกิดความล่าช้าในการปฏิบัติ สงบก็เหมือนกัน เกิดสงบครั้งคราวใดก็จำทางความสงบไว้ว่าเราตั้งจิตไว้อย่างนี้ คิดอย่างนี้ จิตจึงสงบ หรือมีอาการอย่างนี้ โดยมากอาการที่ทั่วไปทางกายก็เกี่ยวข้องด้วย เป็นต้นว่าดื่มน้ำฉันอาหารมามาก อาหารยังไม่ย่อย ยังอึดอัดอยู่และดื่มน้ำไปอีกยังอิ่มอยู่ กิริยาเช่นนี้ถีนมิทะเกิดขึ้นง่าย เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติต้องเป็นผู้ที่มีกายเบา ถ้าฉันอาหารไปมากต้องปลีกเวลาออกเดินจงกรม เมื่อฉันไปแล้ว อย่าไปพักผ่อนนอนทีเดียวต้องเดินจงกรมก่อน เพื่อให้จิตกับการไหวตัวนั้นเกิดความมั่นคง และการเดินเป็นเหตุให้ช่วยย่อยอาหารให้เบาบางลงได้อันจะทำเป็นเหตุให้กายเบา ก่อนมานั่งสมาธิ อย่าดื่มน้ำหรืออะไรมากนัก และก็ประคตเอวก็อย่าแน่นเกินไป ให้พอเหมาะพอดี ทำกายให้เบาๆให้โปร่งๆอย่าให้มีอะไรอึดอัด สิ่งเหล่านี้เป็นกิจเบื้องต้นทั้งสิ้น จะต้องรู้วาระแห่งความเป็นไป เวลานั่งแล้วถ้าหากว่านั่งนิ่งได้เท่าไรก็ยิ่งดี อย่าขยับตัวง่ายๆเพราะการขยับตัวแต่ละครั้ง หมายถึงความหวั่นไหวทางจิต ถ้าจำเป็นจะต้องขยับตัวเปลี่ยนท่านั่ง ก็ต้องมีสติกำหนดรู้ไว้ก่อน เช่นนึกว่าพุทโธอยู่ในจิต นึกออกแล้วก็กำหนดรู้ว่าอยู่ที่พุทโธแล้วจึงขยับกาย จนฝ่าเรียบร้อยแล้วก็ภาวนาต่อคือให้ภาวนานั้นต่อเนื่องกัน ถ้าหากว่าไม่กำหนดรู้ไว้ ขยับกาย จิตก็หวั่นไหวไปตามและมานั่งเรียบร้อยใหม่ก็เริ่มต้นใหม่อีกก็เกิดทำให้ล่าช้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงมานี้อาศัยสติ เป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องระลึกตามรู้ตามระลึกอยู่เสมอ ในวาระจิตของตน จิตนั้นไม่กลัวอะไร ไม่มีอะไรที่จะใครรู้ทันจิตได้นอกจากสติ เป็นผู้กำกับผู้ดูแลอยู่ คือสติก็คือคุณธรรมในใจของเรานั่นเอง อาการทั้งปวงเหล่านี้ ต้องรู้และต้องฝึกหัดไว้ให้มากๆให้บ่อยๆพยายามฝึกฝนอดทนด้วยความตั้งใจภาคเพียรพยายาม ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวเราเป็นหมัน ไม่ใช่ตัวเราเป็นอภัพบุคคล ไม่ใช่ตัวเรามีบุญวาสนาน้อย อย่าไปถ่อมจิตถ่อมใจถ่อมตนเป็นไปอย่างนั้น ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความเพียร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญความเพียร ทรงกล่าวไว้ว่า โยจะวัสตตังชีเวเป็นต้นบุคคลใด มีความเพียรเพ่งพินิจแม้มีชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่าคนที่ไม่มีความเพียรแม้อยู่ตั้ง100 ปี และได้ทรงตรัสไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลที่จะล่วงทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยความเพียรเป็นหลัก เพราะฉะนั้นหลักการปฏิบัติที่สำคัญสำคัญเหล่านี้ พึงจำไว้เป็นประทัดฐานในการปฏิบัติต่อนนี้ไป พึงตั้งใจอบรมจิตของตนให้เกิดสมาธิด้วยการเจริญภาวนาพุทโธ ปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง น้อมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้จิตเกิดปิติเกิดอิ่มเป็นกำลังขึ้นมาก่อน แล้วเหลือไว้แต่พุทโธพุทโธอย่างเดียว นึกพุทโธด้วยความมีสติทั้งพุททั้งโธอย่างนี้ ดูอาการของจิตเมื่อภาวนาไป เมื่อจิตเบาอ่อนลง เมื่อจิตเบาอ่อนลง พึงมีสติกำหนดรู้อย่ากลัวอาการนั้นหรืออย่าหวั่นไหวต่ออาการนั้นทำใจให้เป็นกลางๆถ้าจิตสงบลง เวลาสงบลงจะไปอยู่ที่จิต ลมไม่ได้อยู่ที่ลมหายใจลมหายใจจะหมดไปหรือเบาลงไป ความรู้สึกสัมผัสจะไปอยู่ที่จิตคือเกิดปิติ หรือความสุข พึงมีสติ กำหนดรู้อยู่ที่จิต และการกำหนดรู้อยู่ที่จิตนั้นสังเกตดูก็ได้ ถ้าความสงบลงสู่จิตแล้ว ถ้าเรายังขืนว่าพุทโธอยู่อีกจิตจะหวั่นไหว ถอนกลับมาง่าย ถ้าความสงบลงสู่จิตแล้วไม่ต้องว่าพุทโธ ดูความสงบอยู่กับจิตนั้นให้นิ่งอยู่ในจุดเดียว ว่าจะได้เป็นชั่วขณะชั่วครู่หรือเป็นพักๆหรือได้นานๆ ถ้าได้ชั่วเดียวเดียวก็พยายามฝึกให้ได้นานๆมากขึ้นมากขึ้นจิตของเราก็จะเข้มแข็งขึ้นตามลำดับ นะเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อ